ดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ ผมให้ชมเหรียญที่มีความสำคัญและคมชัดเข้มขลังมากๆ ด้วยบารมีขององค์เกจินะครับ ปราชญ์แห่งที่ราบสูงเทพเจ้าแห่งด่านขุนทดและเทพเจ้าแห่งเมืองนครราชสีมาอีกหนึ่งรายการเหรียญนะครับ นั่นก็คือเหรียญเฮงคูณเฮงแปดทิศองค์หลวงพ่อคูณปริสุทโธหรือพระเทพวิทยาคมนะครับ ซึ่งพอผมขออนุญาต ประคองเหรียญนี้ให้ชมด้านหน้านะครับ ด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อคูณปริสุทโธนั่งยองดูดบุหรี่ครึ่งองค์ นะครับ แล้วก็ มีจุดที่น่าสนใจหลายจุดคือตอกโค้ดตรงด้านขวาของเหรียญและมียันปรากฏอยู่ทั้งสองด้านนะครับ ด้านล่างจะรึกข้อความหลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่นะครับ เป็นเหรียญทรงกลมพอพลิกไปด้านหลังเหรียญนะครับ มีตัวอักษรภาษาจีนอยู่ นะครับ ตรงกลางนะครับ แปดตัวอักษรนะครับจารึกข้อความเฮงคูณเฮงแปดทิศนะครับ คูณสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ วัดเจริญพจน์นะครับเป็นผู้สร้างเหรียญนี้ขึ้นมานะครับ เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากๆอีกหนึ่งรายการเหรียญนะครับของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ